สวัสดีครับผม บ่าวระครับทักทาย เอฟ ซี ทุกคนครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาเลาะป่าครับ เพิ่นครับผมเจอของดีครับพี่น้อง จับกล่องน้ำมันกับท่านครับเดี๋ยวพาไปชมว่าสิเป็นหยังนะครับผม นี่พี่น้อง เกี่ยวครับ พี่น้อง โอ้ยครับ งามสวยๆครับผม ขึ้นเป็นแนวยาวเลยครับ สวยๆครับ เตรียมพร้อมนะครับเสียมกูเร็วมากพี่น้อง ไม่จีมาครับ นี่พี่น้อง ครับ ที่ครับเมียนเบิดแล้วนี่ นี่ครับ โอ้ยอยากเก็บก่อนนะครับผม นี่พี่น้อง แม่นเบิดเลยครับ ดอกใหญ่อยู่บนครับ โอ้เคยพอเคยเห็นครับพี่น้อง ปีนี้ครั้งแรกครับ พี่น้อง เห็ดทั้งนั้นเลยครับ เห็นครับผมขอเก็บก่อนครับ เอาแล้วครับพี่น้องเก็บเสร็จเรียบร้อยครับ บ่มีแนวใส่ครับผม ห่อไม่ตองครับผม หล่นเลยครับ นี่ครับเก็บไว้เลี้ยงอยู่นี่ครับ นี่ครับ โอ้ได้หลายครับพวกนี้ มาแล้วครับผม ครับผมคลิปสั้นๆครับ ครับพี่น้อง กับเห็ดครับ โชคดีเจอกันคลิปใหม่ครับผม สวัสดีครับ